ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่ขู่สุคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเมื่อคืนนี้ค่ะพี่น้องค่ะมีข่าวดีเนาะค่ะพี่น้อง อดบ่ได้ค่ะตื่นมาอยากเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องปองไปฟังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องในเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะซึ่ง ก็ขอแจ้งข่าวเนาะค่ะบางท่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเพราะว่า ลางเทื่อเบิ่งคลิปก็สิเบิ่งบ่คักหรือจังใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะเขาบอกว่า แอดอันแต่เดือนธันวานี่ก็ยังทันได้ออกอยู่เลขแล้วสิไปออกหยังเดือนมีนาเนาะค่ะ ฟังคักๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ที่คอมเมนต์มาแบบบ่รู้เรื่องเนาะค่ะ <laughs> พี่น้องเนาะ ค่ะเดือนมีนาวันที่1สิมีพุทธาภิเษกนะคะสวดพุทธาภิเษกเนาะค่ะพี่น้องค่ะสวดพุทธาภิเษก จากเกจิอาจารย์ดังต่างๆเนาะค่ะมากกว่า50ถึง60รูปเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่วัดภูผาทองหรือจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องที่ไปแก่งข่าวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ซึ่งปีละเทื่อที่เพิ่นจัดงานเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพราะฉะนั้นก็ฟังให้มันคักๆค่ะวันที่1สวดพุทธาภิเษกเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นบ่แม่นเรื่องเลขค่ะพี่น้องค่ะบ่แม่นเรื่องเลขเนาะค่ะฝากถึงคุณพี่หรือท่านใดที่คอมเมนต์มาเนาะค่ะ อันแต่เดือนธันวานี่ยังทันได้ออกอยู่เลขไปเว้ามาหยังเดือนมีนาเนาะค่ะมีนานี่วันที่1นี่คือสวดมนต์ค่ะพี่น้องค่ะสวดมนต์ข้ามคืนค่ะเพราะฉะนั้นก็แจ้งใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อกลับไปฟังคลิปใหม่นะคะที่ ในคลิปที่ว่าอัน ใบเสมาโบราณขึ้นให้เพิ่นเห็นเนาะค่ะเพิ่นสิขึ้นแต่ปลายซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะขึ้นแต่ปลายพระอาจารย์เพิ่นก็บ่ได้อยากเว้าออกคลิปหยังหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็คือขึ้นแต่ปลายไผแหว่อยู่จังซี่ค่ะพี่น้องนิดๆเดียว เนาะขึ้นมาให้เพิ่นเห็นแต่ปลายพอขุดไปแล้วมันเป็นใบเสมาโบราณเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งขึ้นมาอยู่ในวัดเพิ่น ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะผู้ใดเบิ่งคลิปเนาะค่ะเบิ่งบ่ชัดบ่เกณฑ์ก็ให้เบิ่งใหม่ซะพี่น้องค่ะก่อนที่สิคอมเมนต์มาแบบบ่รู้เรื่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะแบบไม่รู้เรื่องนะคะพี่น้องค่ะ เลขนะเดือนธันวาค่ะพี่น้องค่ะแต่มีหน้า1มีนาสวดมนต์ข้ามคืนนะจ๊ะนะจ๊ะขอบอกค่ะเพราะฉะนั้นกลับไปเบิ่งคลิปใหม่ค่ะพี่น้องค่ะก่อนที่สิคอมเมนต์มาเบิ่งให้ละเอียดก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อเรื่องเทื่อคอมเมนต์มาแบบบ่รู้เรื่องก็เป็นแต่อยากอายเด้อค่ะพี่น้องเด้อถ้าจับได้ว่าผู้ใดเป็นคนคอมเมนต์มาเนาะค่ะแม่นเจ้าไปอยู่แก่ใดมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเจ้าค่อยคอมเมนต์มาแบบนั้นเนาะค่ะวันที่1สวดมนต์ข้ามคืนนะจ๊ะนะจ๊ะบอก FC คนที่คอมเมนต์มาแบบบ่รู้เรื่องนำเด้อจ้าเด้อค่ะว่าจังใดก็กราบขอโทษขออภัย FC แฟนช่องเนาะค่ะที่บางเทื่ออาจสิพลาดพิงเนาะค่ะบ่พลาดพิงบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ คอมเมนต์มาแบบบ่รู้เรื่องถ้าเฮาบ่เว้าบ่เตือนสติแน่ก็สิคอมเมนต์ทั่วไปจังซี่เนาะค่ะเนาะบุคคล ถ้าเป็นบุคคลดีซะแล้วเนาะค่ะสิบ่มาเว้าอิหยังอ้อเยาะแอแงะให้ผู้ใดดอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ้อเยาะแอแงะมันคือหยัง <laughs> แบบ ไม่พาดพิงถึงบุคคลอื่นที่เสียหายหายเนาะค่ะถ้าเป็นคนดีซะแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เนาะค่ะพี่น้องค่ะสิบ่งบอกถึงนิสัยใจคอบุคคลคนนั้นทันทีเด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่ต้องเบิ่งยากค่ะพี่น้องค่ะคนดีหรือบ่ดีเบิ่งที่คอมเมนต์มาค่ะพี่น้องค่ะถ้าเจ้าของดีพอแล้วมาคอมเมนต์ผู้อื่นเฮ็ดอีหยังเนาะพี่น้องเนาะถ้าดีก็ดีไปค่ะพี่น้องค่ะคนดีย่อมไม่พาดพิงบุคคลอื่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้มาจังซี่เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เฮามาเว้าเรื่องเฮาดีกว่าบ่ต้อง กินข้าวโตโซความเพิ่นบ่เอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะให้แต่เพิ่นเฮ็ดซะเฮาบ่ต้องเฮ็ดค่ะพี่น้องเนาะบัดนี้แอดสิเว้าสู่ฟังเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งเมื่อคืนนี้ แอดนอนอยู่ลานถ้ำเนาะค่ะพี่น้องค่ะนอนอยู่สถานปฏิบัติธรรมแม่ชีไสยะเนาะค่ะพี่น้องเนาะซึ่งมื้ออื่นเนาะค่ะแอดก็สิได้เดินทางลงไปรับแม่ชีเพิ่นมายกเสาเอกเสาโทค่ะพี่น้องค่ะจังได๋ก็กราบเรียนเชิญเนาะค่ะครูบาอาจารย์หรือว่าผู้ที่รู้จักแอดมิน พร พารวยเนาะค่ะที่อยู่ใกล้บ่ว่าสิเป็นสร้างคอมโพนพิสัยเนาะค่ะอันนี้อยู่บ้านหนองแคนค่ะพี่น้องค่ะอยู่บ้านหนองแคนสร้างนางขาวเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะถ้าผู้ใดอยากมาร่วมงานยกเสาเอกเสาโทกับแอดมิน พร พารวยเนาะค่ะกับปู่อีพ่อปู่นาคมหาราบเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะอีพ่อเพิ่นไปเหยียบไสเจริญหันเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คุณครูบาอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นมื้องานเนาะค่ะวันที่12เนาะค่ะก็สิมาทำพิธีกรรมพิธีการโดยอีพ่อปู่นาคมหาราบค่ะพี่น้องค่ะ เพราะฉะนั้นก็กราบเรียนเชิญเด้อค่ะพี่น้องค่ะมากินข้าวงายนำกันเนาะค่ะมายกเสาเอกเสาโทเนาะค่ะศาลาปฏิบัติธรรมแม่ชีไสยะนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพราะฉะนั้นก็กราบเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่โขสู่คนเนาะค่ะพี่น้องเนาะบัดนี้ก็สิเข้ามาสู่ตัวเลขแนวทางค่ะพี่น้องค่ะซึ่ง ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีหรือว่า เป็นอีหยังที่ดีมากๆว่าเท่าไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่า เมื่อคืนนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะสิมีเสียงผู้เฒ่ามาบอกแอดมิน พร พารวยเนาะ ว่า หล่าเอ้ยว่าซั่นว่า ตัวนี้เลยเด้อว่าซั่นพี่น้องค่ะโอ้แอดก็ ตัวใดเนาะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็อยากเว้าสู่ฟังซื่อๆเด้อค่ะพี่น้องว่ามันสิมาหรือบ่มาอีกเรื่องนึงค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าได้ยินแบบใดก็อยากเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องป้องปายฟังแบบนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า950เด้อนางว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะอันเป็นเสียงผู้เฒ่าผู้ชายค่ะพี่น้องค่ะบ่รู้ว่าสิเป็นปู่ขาวเฮาหรือบ่หรือไผก็บ่จักแต่ว่าเป็นเสียงผู้เฒ่าเป็นเสียงมาบอกเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะมาบอกเลย แต่ว่ามันสิมาบ่มานี่อีกเรื่องนึงเด้อค่ะพี่น้องเด้อแต่ค่ะมันมาก็ บุญภาวาสนาเป็นของเฮาค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าแอดก็สิหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องเนาะสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะหยิบจับไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อเพื่อรางวัลที่1เป็นของ FC แฟนช่องเนาะค่ะเพิ่นบอกโต เดียวพี่น้องค่ะ950เลยเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าสิมาบ่มาอีกเรื่องนึงเด้อค่ะพี่น้องเด้อแต่ว่าอยากฝากอยากต้อนอดบ่ได้อยากเว้าให้ FC ฟังค่ะพี่น้องค่ะ950ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ฝากไว้แนม หรือว่าหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะ ค่ะท้ายสุดนี้เนาะค่ะแอดกาขอ กราบเรียนเชิญเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องไปหรือว่าคุณครูบาอาจารย์ผู้รู้จักแอดมิน Porn Pharoi ก็เดินเที่ยทางมา ยกเสาเอกเสาโทเนาะค่ะวันที่12 9โมงเช้าที่ลานธรรมเนาะค่ะแม่ชีไสยะนำกันนะคะพี่น้องเด้อซึ่งเมื่ออื่นนี่แอดก็สิออกเดินทางไปรับเพิ่นอยู่ที่พิจิตรเนาะค่ะเพิ่นไปทวนย่าน14มื้อครบแล้วนะคะพี่น้องค่ะแอดก็สิได้ไปรับคุณแม่เพิ่นมายกเสาเอกเสาโทก่อนเนาะค่ะก็จะได้พบได้พ้อกันกับแม่ชีไสยะนำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนเนาะค่ะให้โชคให้มาเนาะค่ะโชคดีมีเงินใช้ตลอดปีตลอดไปเนาะค่ะสุขภาพแข็งแรงนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อก็กราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะกับต่างประเทศนำเนาะค่ะที่ได้ร่วม เทฐานพระวันที่13นะคะแอดได้นัดครูบาอาจารย์ไว้วันที่13เป็นเจ้าภาพเทฐานพระที่ด่านเม็กนำกันค่ะพี่น้องค่ะสำหรับผู้ที่เฮ็ดบุญมากก็ขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณเนาะค่ะให้อยู่เย็นเป็นสุขครอบครัวเจริญรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมค่ะพี่น้องค่ะโชคดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะมีเงินใส่สุขภาพแข็งแรงสู้ขู่สู่คนค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะต่อเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาเอาบุญนำกันค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเจตเนาะค่ะหรือว่าปรับที่เนาะค่ะพี่น้องค่ะปรับที่เพื่อที่สิยกเสาเอกเสาโทลานธรรมเนาะค่ะ แม่ชีไสยะเฮาเนาะค่ะเป็นสถานปฏิบัติธรรมน้อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะพ่อให้แม่ชีเพิ่นมีบ่อนกรรมฐานเนาะค่ะย่างจงกรมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ทวนย่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะตอนนี้แม่ชีเฮาก็ไปอยู่พิจิตรเนาะค่ะพี่น้องเนาะส่งไป วัดป่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะวัดป่า ที่ พิจิตรพุ่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ วัดป่าศรีวิไลเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะวัดป่าศรีวิไลทวนย่าน14มื้อค่ะก็สิได้ครบใกล้ครบแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะแอดก็สิได้ไปรับแม่ชีเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ อันนี้เฮาก็เจดดินปรับพื้นที่เพื่อสิยกเสาเอกเสาโทวันที่12ค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็กราบเรียนเชิญนะคะพี่น้องเด้อค่ะวันที่12ครูบาอาจารย์ที่รู้จักกับแอดมิน Porn Pharoi ก็ขอ ฮัลโหลโปรข่าวเนาะค่ะบอกไปนำกันเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะนิมนต์เนาะค่ะพี่น้องเด้อนิมนต์ผ่านช่องไปเลยเนาะค่ะเพราะแอดมินช่วงนี้ภารกิจหลายค่ะพี่น้องค่ะต้องเดินทางเนาะค่ะตลอดเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นเจ้าภาพ เทฐานพระเนาะค่ะเจ้าภาพหล่อองค์พระเนาะค่ะพระมหาจักรพรรดิเนาะค่ะสำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะ ที่อยากร่วมบุญนะคะก็ติดต่อแอดมิน Porn Pharoi มาได้หรือว่า อยากรู้พิกัดที่สิเดินทางมาเนาะค่ะก็ ติดต่อมาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสิมา มื้อยกเสาเอกเสาโทวันที่12เนาะค่ะ9โมงเช้าเนาะค่ะถ้าผู้อยู่ทางไกลก็เดินทางมาพักอยู่ลานถ้ำก่อนก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะก่อนมื้องานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเพราะว่ามัน เดินทางไกลอาจสิบ่ทันงานเนาะค่ะงานเริ่ม9โมงเช้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะยกเสาเอกเสาโท9โมงเช้ามาตุ่มมาโฮมได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะผู้อยู่ทางไกลทางไกลก็กลับเรียนเชิญเนาะค่ะบ่ว่าสิ อยู่แถวโพนพิสัยหนองคายมาได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะอำเภอเพ็ญเนาะค่ะอุดรเฮาเนาะค่ะเดินทางมาได้เด้อค่ะ พิกัดเนาะค่ะโทรถามแอดมิน พร พารวยได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า